ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ ฟังแป๊บเดียวแต่รู้เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะกุ๊กกิ๊กอยากเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ท่านนายกของเรานะคะเพิ่งคุยสายตรงกับผู้นำระดับโลกเลยค่ะ ล่าสุดค่ะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ได้โพสต์ในสื่อออนไลน์ค่ะว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับท่านเอมานูเอลมาครงค่ะ หรือท่านเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายค่ะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการสานต่อ และกระชับความร่วมมือในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอวกาศ ความมั่นคงทางด้านกลาโหม หรือพลังงานสะอาดค่ะ และที่สำคัญนะคะยังพูดถึงการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศสด้วยนะ ให้เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ที่ยึดมั่นในหลักการค้าเสรี และระเบียบโลกบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านนายกค่ะยังได้เน้นย้ำบทบาทของประเทศไทยในอาเซียนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ เช่นการหลอกลวงออนไลน์ที่ตอนนี้หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่นะคะ รวมถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยค่ะ ในการพูดคุยกับกัมพูชาเรื่องชายแดนด้วยสันติวิธี ผ่านกลไกทวิภาคีค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีมาครงนะคะ ก็เข้าใจและพร้อมให้การสนับสนุนแนวทางนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่านายกของเรานะคะ ก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณฝรั่งเศสค่ะสำหรับการสนับสนุนในการเจรจา FTA ระหว่างไทยและ EU นะคะ รวมถึงการสมัครเข้าเป็นสมาชิก OECD ของไทยค่ะ ที่จะส่งผลดีระยะยาวต่อทั้งสองประเทศค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ ท่านนายกค่ะก็ได้เชิญประธานาธิบดีมาครงนะคะ มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และทางฝรั่งเศสค่ะ ก็เชิญนายกของเราเนี่ยไปเยือนด้วยเช่นกันนะคะ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนไมตรีที่น่าชื่นใจจริง ๆ ค่ะ เรื่องดีๆแบบนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าประเทศไทยของเรานะคะกำลังมีบทบาทสำคัญมากขึ้นบนเวทีโลกค่ะ ความร่วมมือดีๆแบบนี้นะคะกุ๊กกิ๊กว่าเราต้องมาติดตามกันต่อนะ เพราะมีผลต่อเศรษฐกิจและอนาคตของคนไทยทุกคนเลยค่ะ ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไปได้ไกลกว่าที่คิดนะคะ ฟังจบแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้คนรอบตัวได้รู้ด้วยนะคะ แล้วมาฟังเรื่องเล่ากับกุ๊กกิ๊กได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย